สวัสดีค่ะพี่น้องพวกบช่องแก้มสกาวเดือนลำพันธ์ Official ค่ะอีหลาพระท่านมาอยู่ผู้ใดเหรอตัวข่อยว่าอีหลามาแล้วมีแต่พ่อกับแม่มาเหรอมานี่เห็นบ่นี่ เออ ผู้ใดล่ะตัวข่อยออกมาเฮ็ดคลิปบ่ฮะไปหยังเกาะฮะโอ้ยอย่าว่าทอละไปไปเป็นแอดมินคือเก่าซะหนูบ่ต้องมาตีหรอก มันจะได้คุบเอาไอายเออนั่นเห็นบ่บักตีมันสิตกงานอย่าไปใกล้อย่าไปอย่าไปยุ่งแงะโอ๊ยเดี๋ยว เขามาตีกลองมึงก็ไปเป็นพระเอกหมอลำสันตัวตีบ <laughs> เอาแม่นตัวโอ้ยฮะลองเพลงมาถือขี้ยังไงมึงก็บอกให้นักดนตรีตีมันถือขี้มึงตัว <laughs> เออพุ่นพุ่นอุ้งอิงมาแต่เสียงกำลังตั้งกองนะพี่น้องกำลังเอ่อกำลังเตรียมอุปกรณ์ เอาไว้นี่ยังอยู่นี่คือบ่ขึ้นไปน้ำเขากันตัวฮะแต่แต่โอ้ยมาแต่เสียงแม่นบ่โอ้ย เขาเว้าไปแล้วตัวสวัสดีค่ะ เออนั่นโอ้ยอดว่าเนี่ยโอ้ยผู้ใดเปิดอันนี้คือถือใจแท้ว่างั้นมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเนี่ยบ่ทันโอ
นี่แม่บีกับมาหอด้แล้ว
ย
นี่สวัสดีค่ะแม่
เออพ่อกับแม่มันมาแล้ว แต่ว่าลูกว่าหนี <laughs> มาแต่เสียงมาแต่เสียง เสียงมาก่อนนะ
โยเดี๋ยวเข้ามาครับ
นี่นะคะเตรียมความพร้อมสำหรับมินิคอนเสิร์ตคืนนี้ค่ะพี่น้องบัตรหน้างานหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ
เออ เออ นั่น นี่
ระยองค่ะ วัดมาบเตยค่ะอำเภอ
มา แมนมืออื่นเด้
ระยองเอ้ยอำเภออำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะมื้ออื่นอยู่บ้านช้างค่ะระยองคือกันค่ะ
โอเค
ไม่
ตรงข้ามโรบินสันนะคะบ้านช้างระยองนะคะพี่น้องนะฮะ
แมนค่ะ นี่เจอเลย
ระยองทั้งสองวันรอบนี้นะคะ
แมนค่ะ นี่เตรียมความพร้อมค่ะ
เออ อันนี้เตรียมความพร้อมห่วยอีหลาอีหลากับมาน้ำเขาติลูก
เอ้ามาดิจ้าแม่
เอาเอาผัวไปไว้ใสเอาผัวไปไว้ใส
ฮะ หัวมาวันที่สิบสี่
<laughs>
หัวเขามาวันที่สิบสี่
ตีอ้ายจังไหนปล่อยเมียมาผู้เดียวฮะ
โอ้ยยังมาหากินซอยกัน
ตี
ทักทักคุณก็หากินไอ้เขาก็เป็นเขาก็หาจอบพิเศษเป็นน้ำลำซิ่งครับคุณ
ตี โอ้ยมาสั่งว่า
หากินซอยกันตัว
โอ
เมีย้นผมก็พี่หากินซอยกันตัว
ย ตีเออเลิศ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 อีหลีปาดจัวอาจารย์นักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรีนักดนตรีเอาเอาย้อนย้อนเพลงลูกข่อยขึ้นแล้วโอ้ข่อยขึ้นเหลี่ยมตาแต่ฟังทางนี้เออโอ๊ตมาเนี่ยโอ้ย
ไปยืนอยู่ดาบไฟเนาะแม่
เพียเพียว้าว
เนี่ย
ต้องก็เหลี่ยมตาไฟ
ตาได้มาสั่นยืน
บ่วันนี้เจ้าอย่าหันมาทาง
ครับผมเข้าตรงนี้มาหลังเมน ครับครับเข้าตรงนั้นสะดวกดีครับ ที่จอดรถกว้างด้วย
อ่าฮะ
ครับ
โอ้ก็ได้ฟ้อนก่อนหมู่
โอ้เอฟซี น่าจะมาเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว
มันห่างตรงนี้มันไม่มีใครมาเนี่ยเป็นคนละโซนกับ แอล จี
ครับ
อันนี้เป็นสะพานสี่ไปเนี่ย
ครับ
เราได้เปรียบเรามันจะไม่ได้เข้าผับ
ห่างกันประมาณสิบกิโลใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้บริเวณหน้างานนะคะพี่น้องนะคะ
จากแอลจี มาตรงนี้
สะพานสี่ปลวกแดง ห้วยปราบ
ครับ
นางเอกสาวมาถึงแล้วค่ะ
นางเอกแก้มสกาวเดือน
นางเอกสะฮะ
นางเอกสาว
เอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวมาแล้วมาพอกันที่วัดมาบเตย
อุ้ยเหลี่ยมตามึงอย่าไปยืนอยู่พุ่นเวิงเหลี่ยมตา
ที่ฝากพี่น้อง เออเดี๋ยว
<coughs>
หญิงมีเสือ
เอ้า นักดนตรีมาจากคนหนึ่งสองสาม
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดบ่ เจ็ดแปดเก้าแล้วก็จะมีน้องอนิสา น้องแลมโบ้แล้วก็น้องปันปันนะคะพี่น้องแล้วก็ไฟไส้กับเสมี่ฮอดดีวรชัย พี่ต้นวิมลชัยนะคะ
นนทชัย
ผู้หญิง หานนทชัยพร้อมตีโอ้เจ้าแม่นอยากเป็นชัยน้ำเขาเนาะเออเออนนทชัยกับนนทชัย
แมน เออ
โอ้ <laughs> โอ้ยเหนื่อยเด้เนาะ
เดี๋ยวได้บอก
โอ้ยเจ้าทดสอบเถินเมาวะ เมาควันสมก
แม่ว่าเอลดี
ฮะ
แม่แม่เอลดีเออ
โอ้ย
<laughs> เอา
แต่แต่ไปดำน้ำมานี่เพราะรู้สึกว่าเอลดีไร เอ้
<laughs>
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดำหน้ามันก็จีเอลดีว่ะ
เอายี่ห้อไม่บ่เนี่ย
ขวัญเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ยี่ห้อไหม
สั่งเนาะ
ยี่ห้อยังไหมยี่ห้อ
ฮะเออแม่นอยู่เราก็ตาดีแท้
ยี่ห้อยังเนี่ย
เยี่ยม
ชอบงี้
มันมีขายอยู่ติพ่อ
ก็ตาดีโพด
เป็นแบรนด์ไม่จัง
แม่ ตาใหม่
เป็นแบรนด์ แบรนด์ไม่จัง
แทบตะลึง
ชอบ
เออชอบละ
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตหัวขวนเนี่ยอันย้อนหัวขวนนี่ล่ะเสียงเบิดอยู่เดี๋ยวนี้เบียร์จ้ะ เฮ้ย อีหล่าว่าในเขามานะคะพี่น้องโอ้ยบ่ได้ละตัวข่อย
ไปจอบเปิดเพลงอีกก่อนเดี๋ยวมันสิเป็นอันของอันเกินอยู่ดีกัน
ฮะแม่นบ่ <laughs> เออเข้าไปในหรอ <laughs> เออเออเออเลิศเลิศเลิศ
ได้ไปซื้อเก้าอี้ไม่นะ
โอ้ยเก้าอี้สนามอยู่เฮียนสองตัวสามตัวบ่เอาขึ้นรถแตะเก่าปีกายมาแนวบ่ได้อัน ปูสาดเนาะเพิ่นมีเก้าอี้ให้นั่งแหมนึกว่ามันสิเป็นคือปีกไก่ บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวความพร้อมค่ะอาจารย์นักดนตรี
แต่งอยู่ในรถแล้ว
เออรถไอติม
ติดตัว
ไอ้ดอก
<laughs> แม่นบ่
ได้อยู่มันติดก็ค่อยลบ
ฮะ เอ้า คือคือว่าคือแถวบือ
เอาเสร็จ
ติดจะคอยลบพะนะ
ลบควันมัน
แล้วฮะกูมือมันบ่มีว่าปิดเสียงแล้วเด้มีแต่อีหยังโต้แย้งกับอีหยังก็เปลี่ยนเพลงเฮ็ดบ่เปลี่ยนมีแต่ลืบทิ่มแล้ว ลืบเบิดทั้งคลิปเลย
เฮ็ดว่าเป็นนั่นวะ
บ่
วันที่สามนี่เพิ่นที่เข้าคอร์สเรียนนี่เพิ่นที่สอนทุกอย่างนี่
เอาติ
แม่นพี่น้องทักหาบอสโจได้เลย
ไป นั่น
ผู้ใดอยากมีความรู้เรื่องโซเชียล
แม่นค่ะพี่น้องอือฮะ
ครับ ทักหาเฟซหนุ่มโจได้เลย
ค่ะ
นะครับวันที่สามนี่เพิ่นจะเปิดสอน
แม่นค่ะพี่น้อง
อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากรู้อยากรู้เรื่องอ่าโซเชียลนะคะพี่น้องนะคะผู้ใดอยากเป็นสร้างเงินสร้างรายได้นะคะพี่น้องนะคะ กับโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะพี่น้องนะคะ
แม่นครับ
ก็ต้องไปเรียนนำบอสโจนะคะพี่น้องวันที่สามนะคะ <coughs> อยู่บ้านตัว โอ้ยเบิ่งแหน่
สดสวย สดสวยงดงามกันเลยทีเดียวเฟี้ยวแหละ
เออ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 สวยๆงดงามล่ะกูบ่มีหม่องอยู่มาอยู่แต่งหน้านำมึงนี่
แต่ว่ามันรถผู้ใดที่แรกกัน
ฮะ
แต่ว่ามันรถผู้ใดไทยใดคือไป
เออก็รถผู้ใดล่ะ
คือไปขอนแก่นถึงดอก
<laughs> ก็รถผู้ใดล่ะ
รถผู้ใดเนาะ
เอาอีแดงออกมาเที่ยวบ้างมันอยู่แต่บ้านหลาย
ดีให้เฮาติให้ไทยเพิ่น
เออ ฮะฮะฮะ
รถเสียนนท์เจ้า
จักจะว่าไทยใดวะ <laughs> เออไทยใดก็ซ่างดอกเขาเจ้าก็มานี่ล่ะ
เจ้ามาฮอด เจ้ามาฮอดแต่จักโมง
ไผอ้ายน่ะ
นั่น
บ่ายสามพู้น
ตอนเจ้าทักถามผมนั่นฮอดไป
ฮอดแล้วอ้ายมาฮอดจนว่า
บอก แน่เจ้าทักถามผมอยู่เจ้าคือบ่ส่งบักหมุดบักหยังให้แน่ซั่น
เอ้าสิพักหยังยากก็ตั้งมาก็วัดมาบเตยมันก็ขึ้นโลดเดะล่ะ
ผมมาหันฮอดอันพ่อใหญ่นั่นบอกว่า มันเต็มแล้วเข้าไม่ได้อ้อมไปเข้าข้างหน้าเลยเลยอ้อมไปเข้าข้างหน้าตอนนี้เดิน
<laughs>
แล้วข้างหน้าเขาเลยว่ามันเข้าไม่ได้หรอกครั้งนี้ต้องอ้อมไปเข้าหน้าวัดนะวะ อันนี้เด็กอ้อมกลับมาได้เด็ก
เออๆๆๆๆๆเออๆๆๆอ้ายย่างเข้ามาแล้วตั่วเข้ามาแล้วมาจอดแล้วมาย่างเซอร์เวย์เอาบัดทีนี้โอ้ก็ผ่าร้านค้าไปโลดแหล้ว
หน้าวัด จักข่อยสิใส่ผู้ใดก่อน ฝากพี่น้อง มื้อนี้บ่มีดอกฝนจะไปคิดว่ามันสิตก
อีหลี
คือผมมาปานนี้
<laughs>
จักแรงบ่แรงนะ คิดวางซั่นล่ะไป
เออๆๆบอกเพิ่นเด้อ
บ่มีตกครับมื้อแลงเต็มรูปแบบเต็มสตรีม
เออ เออ
ผู้มาก็มาผู้บ่มาก็บ่มาครับ
โอ๊ยผู้มาก็มาโลดแหน่เถาะมาหน้างานเออ
เออผู้มาก็มา ผู้บ่มาก็
ฮ้วย บัตรละร้อยหกสิบหนึ่งอะ
บ่มา ครับผม
เออ
บ่หมายถึงศิลปิน <laughs> เพิ่นอันบ่สบาย
ติโอ๊ย สเพิ่นเอาสวสวทั้งเจ็ดคนขึ้นก่อนเดะ
บ่
เออผู้ละสองผลงานเพลง
เริ่มตะเว้นอยู่ครับมื้อนี้
เริ่มเริ่มตะเว็นอยู่
สี่ทุ่ม
เออๆสี่ทุ่มโอ๊ย
พวกเฮาน่ะสี่ทุ่มแต่ว่ามีวงเล่นก่อนอยู่
<laughs> แม่นทุ่มกว่า
ว่าก็เริ่มแล้ว
ทุ่มกว่าเพิ่นก็เล่นแล้วนะคะ
ผู้ใดอยากมาบักอยากมาม่วนตะเว้นก็ฟ้าวมาตะเว้นครับ
แม่นๆๆๆ
คันผู้ใดมาเดึกก็ได้ม่วนหน่อยเด้
แม่น
ครับ
ก็สิว่าได้เล่นน้อยเนาะต้องฟ้าวมาตะเว็นเดะจั่งสิได้เล่นเนาะจั่งสิได้
ครับ เนี่ยคือเลิกเร็วแท้ปฏิวัตินะ
เออๆๆ
ก็สิเลิกเร็วตอนนี้เจ้าของมาตีหนึ่งครึ่ง
แม่นแม่น
เขาเจ้าเลิกตีหนึ่ง
แม่นเออ
เพราะฉะนั้นให้มาตะเว้น
อีหลี
ให้ว่าหกโมงนี่มาโลด
แม่น
มาโลดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โลด
แม่น
เบิ่งคลิปเปล่าปิด
มาเลยมาเลย
บ่ต้องเบิ่งก็ได้คลิปถ้าเบิ่งคลิปผม
โอ้ฮ้วยโอ๊ยโอ๊ยห่ามันนี่กูลงก่อนก็สิเบิ่งคลิปอ้ายตั่ว อุ้ยมึงนี่ก็ได้ เอาละเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งก่อนนะคะพี่น้อง
เอา เอาครับ
นะคะ
ครับผม
เออเอา
จะได้พอกันเมื่อแรงอยู่วัดมาบเตยครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าปลวกแดงระยอง
โอเค
โอเคครับ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ